ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวนหลังบ้านมีต้นพริกหลากหลายชนิดค่ะทุกๆคน เราเจอต้นพริกอะไรที่เราชอบเราก็หามาปลูกจนได้ค่ะ ไม่ว่าพริกจะเป็นเม็ดอ่าสีเหลืองแบบนี้นะคะ อ่าอย่างนี้ก็มีอยู่หนึ่งต้นนะคะ ซึ่งก็มีลูกดกตลอดเลยค่ะ ตอนที่ผลอ่อนก็จะเป็นลูกออกสีขาวเหลืองๆนะคะ พอผลแก่จัดก็ออกเป็นสีส้มค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน ย่าย่าภาวนาชาแนลค่ะ วันนี้ย่าย่าจะพาเพื่อนๆมาชมต้นพริกนะคะ ขณะนี้ฝนกำลังตกปรอยๆอยู่ค่ะ ก็ลงเม็ดอยู่บ้างนะคะ ไปชมต้นพริกกันนะคะ ตรงนี้เป็นแตงกวาที่ลงใหม่นะคะ เนี่ยเพิ่งลงใหม่ค่ะ ทุกๆคน อันนี้ดอกดาวเรืองนะคะ ไม่ใช่ดอกแตงกวา แตงกวายังไม่มีดอกค่ะ ต้นพริกต้นนี้อยู่ใกล้กับต้นมะยมค่ะ ก็ก็มีลูกบ้างประปรายนะคะ ช่วงนี้ฝนตกหนักค่ะ พริกต้นนี้ มีลูก เขียวๆนะคะเพิ่งโผล่มาแล้วก็มีดอกค่ะ ลูกแดงๆหมดแล้วค่ะ บางทีนกก็มาจิกกินไปนะคะ ฝนตกตกเราก็เราก็ไม่ได้เข้ามาในสวนนะคะ เดี๋ยวไปดูต้น ต้นที่อยากจะให้ดูนะคะ อยู่ในกระถางค่ะ พาเพื่อนๆมาชมพริกสีม่วงนะคะ นี่แหละค่ะ ที่บอกแต่แรกเลยค่ะว่าพริกสีม่วงนะคะ ทำไมเปลี่ยนสี เนี่ยค่ะ ตอนซื้อมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้เลย ก็เป็นสีม่วงสวยแบบนี้ค่ะ แต่พอเขาโตนะคะเพื่อนๆ พอเขาโตนะคะ เม็ดพริกจากสีม่วงนะคะ ค่อยเปลี่ยนเป็นสีส้มค่ะ นี่ไง เป็นสีส้มค่ะ แสดงต้นพริกต้นนี้นะคะ มีสองสี สีม่วงกับสีส้ม เขาอาจจะกลายพันธุ์นะคะ แต่เขามีลูกดกค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ ลูกเขาเต็มต้นเลยค่ะ แต่ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้เป็นหน้าฝน ใบพริกไม่ค่อยสวยค่ะ เจนะใบเขา อาจจะมีสีน้ำตาลอยู่ด้วยนะคะ ใบใบออกเหลืองๆนะคะ อ่า ทุกกิ่งนะคะ เพื่อนๆ อ่า ย่าย่าหันกล้องให้ดูทุกทุกกิ่ง ทุกๆกิ่งนะคะ <laughs> ทุกๆกิ่ง อ่า จะเห็นนะคะ มีดอกประปรายเต็มค่ะ ดอกเยอะมากค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เผ็ดเหมือนพริกทั่วไปนะคะ เผ็ดมากด้วยนะคะ แล้วที่ปลายนะคะ ไม่ได้เน่านะคะ นี่เขากำลังกลายค่ะ กลายจากสีม่วงเป็นสีส้มเห็นไหมคะ ปลายก็ม่วง อ่า ที่ท้ายก็ม่วงแต่ตรงกลางส้มแล้วค่ะ นี่เขากำลังกลายนะคะ พริกกำลังกลายร่างค่ะ สักสักแป๊บหนึ่งนะคะ อีกวันสองวันเขาจะก็กลายเป็นสีส้มหมดเลยนะคะ นี่คือความแปลกประหลาดที่ย่าย่าเพิ่งเคยเจอนะ อ่า เพื่อนๆคนอื่นอาจจะเจอแบบนี้มาแล้วนะคะ ที่ซื้อพริกอีกสีหนึ่งแล้วเขากลายเป็นอีกสีหนึ่งแต่มันก็ก็ก็ดีนะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ที่เอามาให้เพื่อนๆดู เพราะรู้สึกมันมันแปลกๆนะคะ เนี่ยทั้งต้นนะคะ เป็นต้นพริก เราจะได้ต้นพริกสองสีค่ะ พริกต้นนี้อยู่ข้างบ้านนะคะเพื่อนๆ นี่ฝนกำลังตกอยู่นะคะ ที่ชายคาบ้าน อ่า เพื่อนๆอาจจะเห็นว่ามีฝนกำลังตกอยู่ด้วยค่ะ อยู่ที่นี้ใส่กระถางนะคะ เราซื้อมาครั้งแรกเขาก็อยู่ในกระถางค่ะ อ่า อันนี้สีม่วงยังอีกนะคะ ปลายนี้ยังเป็นสีม่วงเลย อ่า พอตอนนี้เขาก็ยังอยู่ในกระถางนะคะ แต่ว่าเราเปลี่ยนกระถางเขาให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมค่ะ ทีนี้พอช่วงฝนตกนะคะ ช่วงนี้นะคะ หน้าฝน แล้วเขาวางอยู่ตรงชายคาบ้านค่ะ เพื่อนๆ นั่นเลยค่ะ น้ำก็หยดใส่เขาตลอดเลยค่ะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็หลายวันมาแล้ว ก็ย้ายเขาไม่ได้นะคะ เพราะตรงนี้มันอยู่ริมถนน ถนนในซอยด้วยค่ะ ก็ถ้าย้ายมาก็เกะกะ เออ ก็อยู่ตรงนั้นต่อไปก็ไม่เป็นไรค่ะ เนี่ยก็มีอีก มีต้นอื่นๆอยู่ด้วยกันนะคะ ก็ ก็ไม่ต้องย้ายค่ะ เข้าไปอ่านหาข้อมูลมานะคะ เออ เขาบอกว่าพริกขี้หนูสีม่วงนะคะ มีประโยชน์มากมาย ยอดอ่อนรับประทานโดยลวกกับเป็นผักกับแกล้มน้ำพริกนะคะ หรือนำไปปรุงอาหารประเภทแกงจืด แกงเลียง ได้เหมือนกับพริกอื่นๆนะคะ ด้วยความเป็นสีม่วงนะคะ จะได้สารต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าวิตามินซีและวิตามินอีถึงสองเท่า ทีแรกก็จะวางน้องเขาไว้นะคะ พริกขี้หนูสีม่วงนี้นะคะ ไว้กับไม้ดอกไม้ประดับนะคะ เพราะว่าสีเขาสวยใช่ไหมคะเพื่อนๆ แต่พอต่อมานะคะเขาก็กลายเป็นสีส้ม เก็บเมล็ดมาหว่านดูนะคะ ก็จะเป็นสองสีเหมือนเดิมค่ะ ทุกๆคนนะคะ ได้ทั้งม่วงทั้งส้มค่ะ ปกติในทุกๆวันนะคะ เวลาเราจะเก็บพริก เราก็จะเก็บต้นอื่นค่ะ พอดีในสวนจะมีพริกอยู่ สี่ห้า ต้นค่ะ บางต้นก็ปลูกนะคะ ปลูกลงกระถาง บางต้นก็ลงดินค่ะ บางต้นก็นกเขามาถ่ายไว้นะคะ แล้วขึ้นมาเป็นต้น เราก็เก็บไปทานได้อยู่เรื่อยๆนะคะ ส่วนมากต้นสีม่วงนี้ไม่ค่อยเก็บเท่าไหร่ค่ะ มีเก็บไปชิมครั้งหนึ่งก็เลยรู้ว่าเขาเผ็ดเหมือนกับต้นอื่นๆ อย่างที่ย่าย่าเก็บอยู่ อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ก็เป็นพริกต้นอื่นค่ะ เห็นไหมคะ ลูกเขาก็สวยนะคะ สีเขียวเข้มและสีแดงจัดเลยค่ะ แล้วก็เผ็ดเหมือนกับสีพริกสีม่วงเลยค่ะ เผ็ดเหมือนกันเลยค่ะ เก็บแค่พอทานในแต่ละวันนะคะ ไม่ต้องเก็บไปเยอะๆค่ะ แค่นี้พอแล้วค่ะ นอกจากได้พริกแล้วนะคะ ได้ดอกอัญชันไปด้วยค่ะ อัญชันก็สวยๆนะคะ เวลาฝนตก อัญชันจะชอบน้ำฝนมากเลยค่ะ มะละกอสองลูกค่ะ ลูกนี้แก่นะคะ ทำส้มตำได้พอดีเลยนะคะ ลูกนี้ อ่ะ อีกลูกหนึ่งสุกแล้วค่ะ สุกแล้วปอกเปลือกทานเลยก็ได้ หรือจะวางไว้พรุ่งนี้นะคะ เพื่อให้เนื้อเขานิ่ม ต้องนำไปล้างก่อนนะคะทุกคน บ้านใครปลูกพริกสีม่วงบ้างคะ เล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าได้สีม่วงจริงๆหรือเปล่า หรือได้พริกสองสีแบบที่ย่าย่าได้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปมาจนจบ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย